ครับผมบังวานะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ไปซื้อไมโครโฟนมาใหม่เป็น ไมค์ Samson นะครับ Q9U นะครับ เป็นไมค์ที่สามารถต่อ XLR แล้วก็ YouTube <laughs> YouTube เฉย USB ได้นะครับ เป็นไมค์ dynamic นะ นี่ประมาณนี้เลย สามารถทำ stream พอดแคสต์ไม่ก็เป็นการพูดหรือว่า ทำ YouTube ทำอะไรก็ได้หมดอ่ะมันคือไมค์อะนะ มันก็ต้องทำได้หมดนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ผมก็ไปสั่งมาแล้วนะครับ ใน Lazada นะ ก็ราคานี้เอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ครับกล่องเต็มๆนี่ประมาณนี้เลย ราคาเอาเรื่องอยู่ ผมต้องบอกเลยว่า โห ถ้าผมไม่ได้ 11 11 ช่วยไว้นี่ไม่น่ารอดนะ น่าจะหลายบาทอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับเขาจะห่อมาอีกกล่องนึง ก็จะมี พวกสาย USB นะครับ สาย USB นี่เลย นี่คือเสียบกับโทรศัพท์นะครับ มือถือ เป็นหัว Type C ทั้งสองด้านเลยนะ ต่อมานะครับ ก็จะมี สายต่อคอมพิวเตอร์ Type C กับ USB นั่นเอง แล้วต่อมาคือไมค์นะครับ ไมค์อยู่ในนี้เลย นี่คือคู่มือเราไม่อ่าน เราก็ไม่ แล้วก็ทิ้งไป นี่คือ Samson น่าจะเป็นนามบัตรไม่ก็ขอบคุณนะนี่เป็นคำขอบคุณนะ ต่อมาคือไมค์นะครับ ข้างในคือไมค์แล้วนะ เราจะเปิดไมค์ออกมา นี่เลย ต้องบอกเลยว่าไมค์โคตรหนัก นี่คนดู ดูไมค์ดิ โคตรใหญ่ นี่เนี่ยอันนี้คือฟองน้ำนะ พอเราฟองน้ำออกมานี่ ฟองน้ำคือแบบนี้นะครับ นี่ โคตรใหญ่ แล้วโคตรหนักเลยนะ ดูดิ แบบหนักจริงอะประมาณเกือบ2 โลได้มั้งเนี่ย หนักเอาเรื่องอยู่อะแบบเป็นดัมเบลยกน้ำหนักเลย นี่นะ ไมค์ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ตัวนี้มาเสียบกับขาตั้งตัวนี้นะครับ นี่นะ ซึ่งไมค์ตัวเก่าผมใช้เป็น Boya TM 700 ก็เป็นไมค์ที่มีเสียงทั้งหมด 4 โหมด พวกสเตอริโอ Cardioid อะไรเงี้ยนะ คือผมจะเอาไมค์ตัวนี้ ไปต่อแทน Boya ที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ อ่ะผมลืมบอกอย่างหนึ่งใต้ตูดเนี่ย ก็จะมีต่อ XLR โอ้กล้องโฟกัสจริงๆเลยเว้ย มีต่อ XLR มีต่อหูฟังมอนิเตอร์ มีต่อ Type C ที่จะต่อกับ USB หรือว่าคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมีฟังก์ชันก็คืออะไรอ่ะ มันเป็นการ boost เสียงมั้งนะ ตัดเสียงรบกวนหรือว่า boost เสียงอะไรสักอย่างนึงเลยนี่แหละ ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะมากมาย <laughs> ผมซื้อมาเลย ผมไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะขนาดนั้นนะ ถ้าที่อยากได้ข้อมูลที่เต็มๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปให้นะครับรอยผมไปดูไม่คนนึงนะ เป็นคนไทยเหมือนกับเรานี่แหละ ผมก็ดูคลิปของพี่เขาแล้วก็ตัดสินใจที่จะซื้อนะ ต้องเปลี่ยนไมค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไมค์แป๊บหนึ่งนะ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ คือที่ผมประกอบนะ โคตรเฟี้ยว แต่ต้องบอกเลยว่า ไมค์หนักจริงๆ นะ ผมแนะนำนะครับ ใครที่จะมองหาตัวนี้อยู่ ให้ซื้อขาตั้งแบบดีๆเลยอ่ะ เอาจริงๆ เพราะว่าขาตั้งตัวนี้ผมเอามาใส่กับ Boya PM 700 นี่ก็แทบจะเอาไม่ไหวแล้วนะ พอมาใส่เจ้าตัวนี้ปุ๊บ โอ้โหแบบ คือหย่อนอ่ะ คือแบบมันจะหย่อนลงเลยเว้ย แนะนำแบบขาตั้งแบบของดีๆไปเลยนะหนากว่าเนี้ย นี่ขนาดหนาแล้วนะ เนี่ยดูดิ ขนาดหนาแล้วนะ มันยังจะหย่อนอีกอ่ะ ผมพยายามที่จะไม่ปรับอะไรมาก จะได้ไม่หย่อน นี่นะครับ ไมค์ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงไมค์นะครับว่าเป็นยังไง และนี่คือเสียงไมค์ที่ได้จาก Samson Q9U นะครับ ต้องบอกเลยว่าแบบไมค์แบบเสียงมันกระแทกหู เสียงมันนิ่ม เสียงมันแน่นจริงๆนะผมบอกเลย ตอนนี้ผมปรับในคอมพิวเตอร์เนี่ย 85 นะครับ ส่วนใน OBS แล้วก็ไปปรับแต่งได้เองตามใจชอบ ตอนนี้ผมเสียบเป็น USB นะ ไม่ได้ต่อเป็น XLR นะครับ เพราะว่าผมไม่มี interface ถ้าเกิดจะต่อ interface เสียงก็จะดีกว่านี้นะครับ เพราะนี่คือ USB ตอนนี้เนี่ยเสียงที่ผมพูด ผมไม่ได้พูดผ่านฟองน้ำ แต่ผมจะพูดให้ดูนะว่าแตกต่างกันอย่างไร นี่นะครับ คือเสียงที่ได้จากการใส่ฟองน้ำหรือว่า pop filter นะครับ ใช่หรือเปล่าวะเขาเรียก pop filter หรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เสียงก็จะนิ่มๆนะครับ เสียงนิ่ม นิ่มเลยอะเสียงฟังน่าฟังนะ ด้านหลังจะมีปุ่มปรับในการ boost เสียงกับตัดเสียงรบกวนนะครับ แต่ผมจะลองทำให้ดูนะ อันนี้คือบูสเสียงนะครับ เป็นการแบบเพิ่มความแน่นของเสียงให้มันดู แน่นขึ้นนะ แบบนี้ผมก็ชอบนะครับ แบบนี้เหมาะสำหรับการพูดการ ไลฟ์สดพูดการพอดแคสต์อะไรต่างๆนะ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาเพิ่งว่าได้วันนี้เลยเนี่ย สั่งมาใน Lazada 11 11 นะ โอเคนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจก็ ผมก็แนะนำนะ ถือว่าคุ้มนะครับ รูปทรงมันอาจจะ รูปทรงถ้าใครชอบแนวนี้ก็ใช้ได้เลย รูปทรงเฟี้ยวดีนะครับ แต่ เนี่ยผมติดที่ขาตั้ง คือต้องหาตั้งที่แบบแข็งแรงหนาๆเพราะว่าแบบกองแก๊งไอ้แบบ120ผมว่านะหัก และนี่นะครับ ผมถอดฟิลเตอร์ออก ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันเก็บเสียงลมก็จริง แต่ไมค์มันมีตัวเก็บ ตัดเสียงรบกวนอยู่แล้วไง ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ มันแล้วแต่อยู่ที่คน เพราะว่ารูปแบบไมค์มันก็สวยอยู่แล้ว เราจะมาใส่ฟองน้ำปิด ให้มันดูใหญ่ขึ้นนะมันแล้วแต่คนแหละนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคนะครับสำหรับ คลิปแซมสันนะครับ Q9U ผมก็ต้องลองใช้ไปอีกระยะยาว แล้วผมจะมารีวิวอีกสักครั้งหนึ่งอีกสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่า หลังจากที่ใช้งานไปได้1 เดือนจะเป็นยังไง นะสำหรับวันนี้ผมบังวาก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน